สวัสดีค่ะ น้องเยใหม่นะคะ ก็วันนี้รู้ไหมว่าทำไมน้องเยใหม่มาเอาหนังสือมาด้วย เพราะว่าวันนี้น้องเยใหม่จะใกล้สอบนะคะ เพราะว่าอนุบาลหนึ่งก็สอบ
ใช่อนุบาลหนึ่งก็มีสอบเหมือนกัน
ค่ะป่านนี้บอกว่าอนุบาลหนึ่งก็มีสอบ
ค่ะแม่ก็เลยให้น้องเยใหม่นะคะมาทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนไปนะคะก็กำลังอ่านอยู่
อันนี้เป็น หนังสืออะไรคะ
แต่เอ๊ะ ไม่รู้ว่าพี่ตัน เนี่ยจะอ่านหรือยังเดี๋ยวแม่ไปดูก่อน ตันเอ้ย เล่นแต่เกมอยู่นั่นแหละ ไปอ่านหนังสือไปเดี๋ยวก็จะสอบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะแบบนึงได้ยังไงบอกกี่ทีเราให้ไปอ่านหนังสือถ้าสอบตกขึ้นมาจะทำยังไง
ตกลึกมา
อ้าว
พี่ตัน ถ้าอ่านหนังสือเร็วๆหนูก็จะอ่านแล้ว
แป๊บนึง
ไม่ได้
ถ้าตกขึ้นมานี่โทรศัพท์นี่นายแอนจะหยุดเลยนะไม่ให้เรียนเลยนะ
ถ้าตกขึ้นมาหนูจะไม่ช่วยด้วย พี่ตันเป็นนักเรียนทำไมบ่เรียนเดี๋ยวก็ตกเรียนไถนาจะไปไถนาเลย
โอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้ย เขาเลยตามแป๊บนึง
ไม่ได้ พี่ตันสอบตกเดี๋ยวจะไปบอกประกบเดี๋ยวจะไปเรียนไถจะไปเรียนไถนาแม่
เรียนอะไรไถนาลูกไม่ใช่ ถ้าพี่ตันไม่ยอมเรียนหนังสือก็จะกลายเป็นคนโง่
ใช่ แล้วคนสมองไม่ดี
ใช่เป็นนักเรียนจะต้องเรียนหนังสือ
จะต้องเรียน หนังสือให้ดีๆทำ อ่านหนังสือให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่น
ใช่ต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ
ก็ได้
เวลาเรียนคือเรียนเวลาเล่นคือเล่นแล้วใกล้สอบเราก็ต้องมาทบทวนสิ่งที่เราเรียนมานะคะเราถึงจะทำข้อสอบได้
คุณค รูบอกอะไรก็ต้องเชื่อฟังไม่ใช่มาเล่นไม่ใช่มาคุยกับเพื่อนนะคะ
ใช่แล้ว น้องๆคะน้องๆใกล้สอบกันหรือยังถ้าน้องๆใกล้สอบแล้วก็เตรียมตัวอ่านหนังสือนะคะ
อนุบาลหนึ่งก็สอบนะคะ
ทบทวนสิ่งที่เรียนมา
หนู อยู่อนุบาลหนึ่งแต่หนูก็สอบ
แล้วก็อันนี้นะคะ อย่าเรียนแบบพี่กัปตันเด็ดขาดนะคะ
เราเอาภาคอื่นกันนะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยถึงเวลาสอบแล้วไม่ยอมอ่านหนังสือสอบมัวแต่เล่นเกม
ทุกวันเลยค่ะ
ใช่มัวแต่เล่นเกมน้องๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะขอตัวให้พี่กัปตันกับน้องเยไหมเนี่ยไปอ่านหนังสือสอบกันก่อนนะคะแล้วก็น้องๆก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะอย่าดูคลิปกันเยอะนะคะหลังสอบเสร็จปิดเทอมค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวให้ทั้งคู่ไปอ่านหนังสือสอบกันก่อนนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย